เอาปะละฟัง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 เอาปะละฟัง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 เกษตรกรเจ้าฟังอย่ามัวรอรีคายนานั้นดีอีหลีคายนาช่างดีอีหลีเกษตรกรน้องพี่ลองหาใจดูซอยฟื้นฟูโครงสร้างลดอัตราการร่วงการโดนขยายผลขยายก่อแตกยอด เพิ่มภูมิต้านทานทนภัยแล้ง คายานาธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง ฟังเอาเด้อพี่น้อง ให้ท่านลองใช้ดู เพิ่มพลังงานเพิ่มความแข็งแรงให้กับรากใบ เกษตรกรทั้งหลายเฝ้าหามาใส่ เด้อคายานา ธาตุอาหารรองปรับสภาพบำรุงดิน หรือว่าเป็นวัคซีนกันเชื้อรา ได้ลองใช้แล้วสิติดใจเด้อพี่จ๋า ได้ลองใช้แล้วติดใจเด้อพี่จ๋าลองใช้คายานา เกษตรกรยิ้มรา รวยกันทั่วหน้า คายานา พารวยดีหลายเด้อเด้อจ้าคายานาลองใส่ลองเบิงผลผลิตสิงดงามดีแท้ดีแท้โอ้ยดีแท้ดีแท้อีพ่ออีแม่เฝ้าลองใส่ เฝ้าลองใส่
ฝากไว้ด้วยนะคะ เกษตรกรทุกท่านค่ะ คายานา คายานา รับรองว่าใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นบำรุงใบ บำรุงดอกที่สำคัญทนภัยแล้งด้วยนะคะ คายานา ผลิตภัณฑ์นี้รับรองว่าเกษตรกรใช้แล้วประทับใจแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง หรือจะเป็นวัคซีนกันเชื้อรา สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆอย่ารอช้า รีบทักมาเลยค่ะ